โอ้โห เดี๋ยวไปว่ายน้ำกันนะ เบฟนะ ว่ายน้ำไหม ว่ายว่ายน้ำกันนะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาใจมือใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคลิปที่ผ่านมาผมทำคลิปแบบเอาใจพวก power user หรือว่าคนเล่นกล้องแบบ hardcore ไปแล้วนะครับ ทีนี้แฟนผมก็เริ่มบ่นว่า เฮ้ยทำคลิปให้มือใหม่มั้งเฮ้ย เริ่มฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ประมาณนี้นะ วันนี้ก็เลยอ่ะวันนี้เอาใจมือใหม่คนที่อาจจะไม่ได้มีเวลามาศึกษาเรื่องการถ่ายภาพมากนัก แต่ว่าอยากจะถ่ายรูปให้สวยๆ วันนี้ก็จะพยายามใช้ศัพท์บ้านๆให้เข้าใจง่ายๆแบบ how to ว่าเอ้ยทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้จะเอาใจ คนที่มีลูกมีหลานแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะ เผื่อเราแบบอ่ะเรามีกล้องสักตัวหนึ่งแล้วเราพาลูกพาหลานเราไปเที่ยวเล่นวิ่งเล่นอะไรแบบเนี้ย เราอยากจะได้รูปสวยๆเหมือนของคนอื่นเขาอะเราเอ๊ะจะทำยังไงดี แล้วก็มีงบในการที่จะซื้อเลนส์เพิ่มสักตัวหนึ่งแบบเบิกเมียได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ เอาเลนส์ช่วงไหนดีประมาณนี้อ่ะก็จะแนะนำให้ฟังง่ายๆนะครับ ซึ่ง กล้องในวันนี้ที่ผมจะ demo ก็จะเป็นตัวนี้ Olympus อี พี แอล แปด เหตุผลที่ผมใช้กล้องตัวนี้ในการ demo เพราะว่ามันถูก มันเป็นกล้องที่ประสิทธิภาพไม่ได้สูงอะไรมากนัก ราคาแค่หมื่นต้นๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้และใช้กล้องตัวอื่นก็จะได้มั่นใจได้ว่าเฮ้ย ถ้าคุณมีกล้องที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ใหม่กว่านี้แพงกว่านี้ คุณมั่นใจได้เลยว่าของในมือคุณเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายรูปลูกรูปหลานเนี่ยให้ได้สวยงามอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่อาจจะต้องรู้เทคนิคในการถ่ายเพิ่มขึ้นจากการที่เราอาจจะเคยใช้แค่โหมด auto อะไรเล็กน้อย แล้วก็ทางที่ดีอาจจะต้องซื้อเลนส์เพิ่มนะครับ เพราะว่า เลนส์ส่วนใหญ่ที่ติดมาจะเป็นเราจะเรียกว่าเลนส์ kit นะครับ เป็นเลนส์พื้นฐาน อย่างเช่นถ้าเกิดซื้อพวก Olympus Panasonic ก็อาจจะเป็นช่วงสัก สิบสี่ถึงสี่สิบสอง มิลลิเมตรอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเป็นใครใช้กล้องอย่างอ่า Sony E-mount อย่างพวก เอ ห้าพันหนึ่ง เอ หกพันสี่ อะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเลนส์แบบอ่า สิบหก ห้าสิบ สิบหก ห้าห้า อะไรเงี้ย หรือใครใช้ Fuji ก็อาจจะเป็นเลนส์แบบ สิบห้า สี่ห้า สิบแปด ห้าห้า อะไรแบบนี้นะครับ ผมประมาณนี้แหละ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยช่วงมันจะสั้นไปสักนิดนึงในการที่จะถ่ายเด็กถามว่าจริงๆมันพอได้ไหมมันพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าเลนส์พวกนั้นอ่ะเวลาที่เราซูมไปไกลๆนิดนึงน่ะ ข้อเสียก็คือว่ามันจะค่อนข้างมืด เอาว่าเรียกว่ามืดละกันค่า F มันจะค่อนข้างแคบทางเทคนิคนะครับทำให้เวลาถ้าเกิดแสงน้อยสักหน่อยนึงเนี่ยการถ่ายเด็กที่เคลื่อนไหวรวดเร็วเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะเด็กเนี่ยนอกจากจะเคลื่อนไหวเร็วแล้วเนี่ยยังเคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทางด้วยนะบางทีเนี่ยเราจะต้องใช้ speed ที่ค่อนข้างสูงในการที่จะหยุดการเคลื่อนไหวให้อย่างแบบให้มันคมชัดนะครับผมทีเนี้ยเลนส์ kit ที่ติดมาเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครอ่ะอยากได้แค่ระยะที่เอื้อมคือซูมไปได้ไกลขึ้นและเน้นถ่ายลูกถ่ายเด็กในช่วงกลางวันกลางแดดกลางแจ้งเป็นประจำไม่ค่อยได้ถ่ายที่ indoor ไม่ค่อยได้ถ่ายกลางคืนแสงน้อยอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะแนะนำว่าเลนส์อีกตัวหนึ่งคุณก็ซื้อเลนส์ซูมไป ซื้อเลนส์ซูมที่มีซูมยาวๆ อย่าง Olympus อาจจะเป็น สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรืออย่างเลนส์ตัวนี้ก็ได้ มีงบมากหน่อยก็ สิบสองถึงหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ ใครใช้อย่างเลนส์พวกอ่าโซกล้องพวกโซนี่กล้องพวกโซนี่ตัวคูณนะ พวกตระกูล A ทั้งหลาย หรือว่าใช้กล้องพวกฟูจิก็อาจจะมีเลนส์อย่าง สิบแปด ร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรอะไรเงี้ยที่มันซูมได้ไกลนิดนึง เลนส์พวกนี้ถ่ายกลางวันก็จะดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเลนส์พวกนี้อย่างที่บอกหนึ่งแสงน้อยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะหยุดการเคลื่อนไหวของเด็กได้ลำบากละสองก็คือ อ่าเลนส์พวกนี้จะทำหน้าชัดหลังเบลอพูดง่ายๆทำชัดตื้นนะ ให้เด็กหรือลูกของเราเนี่ยดูโดดเด่นและฉากหลังละลายเนี่ยได้ยากสักนิดนึงเพราะว่าค่า F ของมันนะค่อนข้างที่จะแคบอ่าอธิบายประมาณนี้น่าจะจะพอเข้าใจเนาะเราใช้ศัพท์แบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าเฮ้ยฉันควรจะเลือกซื้อเลนส์อะไรดีที่เหมาะกับเรานะ มาดูเรื่องของเทคนิคการถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าว่าเอ๊ะจากจริงๆอ่ะเราใช้แค่โหมด auto อ่ะแต่อยากจะถ่ายให้มันดีขึ้นกว่านี้นะจากที่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยววันนี้จะสอนแบบง่ายๆว่าเฮ้ยวิธีการตั้งค่ากล้องในการที่จะถ่ายเด็กตามสไตล์ของผมแบบง่ายๆเลยทำยังไงนะครับผม ทีนี้นะกล้องของเรานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจุบันน่ะจะต้องมีโหมดเรียกว่าโหมดที่ให้มาด้านบนเนี่ยจะมีตรงเนี้ยเขียนว่า P A S M นะครับผม และส่วนใหญ่ก็จะเป็นโหมด auto แบบนี้แหละ คนซื้อกล้องส่วนใหญ่ที่ไม่ทราบก็จะตั้งเป็นโหมด auto นี้แหละ หรือดีหน่อยก็คือคนขายบอกอะตั้งโหมด P ไป แต่วันนี้โหมดที่จะให้ใช้ในการที่ถ่ายเด็กนะครับ เพราะเด็กเนี่ยเน้นเรื่องของการเคลื่อนไหวเร็ว สิ่งที่ต้องการคือเราต้องการที่จะควบคุม speed shutter เพื่อให้มันสูงพอที่จะทำให้เด็กมันชัด อ่ะศัพท์เริ่มยากละไม่เป็นไร วิธีการก็คือคุณปรับมาที่โหมด S ละกัน อืม ปรับมาที่โหมด S นะครับ โหมด S ตัวนี้ ทีนี้โหมด S เนี่ยจะต้องใช้คู่กับ Auto ไอ เอส โอ แล้วมันจะทำงานง่าย อ่ะ ไอ เอส โอ คือความไวแสง ปกติแล้วต้องปรับความไวแสงเหมือนฟิล์มสมัยก่อนอ่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรามือใหม่เรายังไม่เชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งมือเก่าเองอย่างอย่างใครหลายคนหรือแม้กระทั่งรวมทั้งผมเนี่ยที่ถ่ายรูปมานานแล้วเนี่ยผมก็ใช้ Auto ไอ เอส โอ เป็นหลักนะครับ ทีนี้หลักการของ Auto ไอ เอส โอ ก็คือว่าปล่อยให้มันวิ่งให้มันไหลเอง แต่ว่าเวลาที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัว ไอ เอส โอ ของกล้องเนี่ยมันอาจจะยันไว้สูงสุดแค่สัก สามพันสองร้อย หรืออะไรเงี้ย ทางที่ดีผมแนะนำว่ากล้องรุ่นใหม่ๆที่ซื้อมานะครับ ให้เราไปปรับช่วงของ Auto ไอ เอส โอ อ่ะให้สูงสุดไปยันถึง หกพันสี่ร้อย ได้เลยนะครับ คุณภาพของมันจริงๆถือว่าใช้งานได้แล้วล่ะในการที่เราจะส่งทางไลน์ส่งให้กับใครๆดูหรือส่งอัดแค่จัมโบ้หกคูณสี่นะครับผม กล้องแต่ละยี่ห้อจะมีเมนูไม่เหมือนกันนะ อ่าก็ลองลองไปงมดูนิดนึงนะครับผม แต่มันจะอยู่ในฟังก์ชันประมาณนี้ ไอ เอส โอ อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเราอย่างกล้องของ Olympus ตัวนี้ก็คือจะเข้าไปปรับตรง ไอ เอส โอ Auto Set อืม ตรงเนี้ย High Limit ตัว Low Limit เนี่ย แล้วแต่กล้องบางกล้องก็เป็น หนึ่งร้อย บางกล้องก็เป็น สองร้อย ปล่อยไว้ไม่ต้องยุ่งนะครับ เลขต่ำไม่ต้องยุ่ง ยุ่งแต่ตัวสูงก็คือปรับ ไอ เอส โอ ค่าสูงให้มันชน สามพันสองร้อย ปกติโดยส่วนใหญ่กล้องราคาถูกอ่ะ มันจะปรับมาให้ประมาณสัก สามพันสองร้อย บางทีเนี่ยมันไม่พอ ปรับขึ้นไปเลย หกพันสี่ร้อย เชื่อผมว่าจริงๆแล้วคุณภาพภาพมันโอเคแล้ว เราไม่ได้เน้นว่าโอ้โหเอารูปลูกที่เราถ่ายมาส่องคุณภาพดีอะไรมากมาย ถ้าเกิดจะเอาอัดใหญ่แบบติดข้างฝาหรืออะไรเงี้ยน้อยเนียนๆก็ต้องไปซื้อ full frame เนาะ อันนี้ถ้าเป็นกล้องตัวคูณน่ะจริงๆแล้วก็คือใช้แค่ให้ได้รูปหยุดการเคลื่อนไหวได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม อ่า ทีนี้เราเซต ไอ เอส โอ Auto เป็น หกพันสี่ร้อย แล้ว พอเราเซตเสร็จแล้วเราจะต้องปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ให้เป็น auto ด้วย ทีเนี้ยกล้องแต่ละยี่ห้อก็จะกดไม่เหมือนกัน ก็ลองไปหาดูบาง บางอันก็จะเป็นปุ่มเขียน ไอ เอส โอ เลยอะไรเงี้ย ต้องลองไปหาดูบางทีต้องเข้าในเมนูนะครับ แต่หลักๆก็คือค่าความไวแสงเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย เนี่ย ให้เราเลือกคำว่า auto โอเค เรียบร้อย เอาล่ะ เสร็จละขั้นที่หนึ่งนะ ปรับโหมด S สอง คือตั้ง Auto ไอ เอส โอ สาม คือคราวนี้พอเราใช้โหมด S เราจะควบคุมได้แค่สองค่า ค่าที่หนึ่งคือความไวของ Speed Shutter พูดง่ายๆ คือเลขตัวนี้ยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งคมชัดเท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าเราปรับมาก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 ไปเลยอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เราจะต้องดัน ไอ เอส โอ สูง และภาพมันจะไม่สวย อ่ะ อธิบายง่ายๆแล้วกัน เราต้องใช้ speed ให้พอเหมาะพอสม ทีนี้แค่ไหนถึงเรียกว่าเหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นเด็กที่อาจจะนั่งเล่นแค่บ่อทราย ไม่ได้วิ่งเล่นอะไร aggressive นะครับผม แนะนำว่าสักเริ่มสักที่ ห้าร้อย หนึ่งทับห้าร้อย ซึ่งกล้องเนี่ยมันจะสามารถปรับได้ มันจะเป็นเลขตัวนี้แหละ เลขตัวนี้ แต่ละตัวจะปรับไม่เหมือนกันนะครับ เลขตัวนี้ ค่า F นี่ไม่ต้องไปสนใจ ค่า F เนี่ยมันจะ auto เองในโหมด S เราไม่ต้องยุ่ง เรายุ่งแต่ตัวเลขตัวนี้ ตัวเลขที่มันมากๆนี่ แนะนำว่าเริ่มที่ ห้าร้อย ก่อน อ่า ห้าร้อย ก่อนว่าหยุดการเคลื่อนไหวได้ไหม แต่อย่างวันนี้ผมพาหลานมาว่ายน้ำ เป็นบ่อเด็ก เป็น indoor ด้วยนะครับผม พอว่ายน้ำเนี่ย ห้าร้อย เนี่ยเอาไม่อยู่ ผมก็จะใช้ประมาณ หนึ่งทับพัน จริงๆมันคือ หนึ่งทับนะ แต่ไม่เป็นไร เรา เราจำแค่ตัวเลขแค่นี้ก็พอ ผมอย่างเด็กว่ายน้ำหรือวิ่งเล่นอ่ะ ผมแนะนำอ่ะ ประมาณพันหนึ่งไปเลย ถ้ากล้องเราไหว ถ้าเลนส์เราดีพอนะครับ หนึ่งทับพันไปเลยนะครับ ซึ่งเลขนี้ถ้าแสงน้อยกับเลนส์ซูมไม่ไหวนะ ต้องบอกก่อน จะต้องเป็นเลนส์ fix ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายว่าซื้อเลนส์ตัวไหน ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งไปยุ่ง แนะนำเนี่ยอาจจะเริ่มที่ ห้าร้อย แล้วลองถ่ายดูก่อน ลองซูมดูก่อนว่าชัดไหม ถ้าเด็กเราไม่ hyper มาก ไม่ถึงกับวิ่งเล่นซุกซนหรือเคลื่อนไหวรวดเร็ว ปกติก็น่าจะพอแล้ว ถ้าไม่พอก็ค่อยเพิ่ม อาจจะเพิ่มมาเป็นเนี่ย แปดร้อย ก่อน แปดร้อย ชัดไหม ถ้าชัดก็จบ ถ้าไม่ชัดก็เพิ่มมาพันหนึ่ง ถ้าพันหนึ่งนี่ควรจะต้องชัดแล้วนะ ถ้าไม่ชัดอีกแปลว่าเด็กนี่ต้อง super hyper เลยนะ อันนี้ อันนี้จะต้อง อาจจะต้องเพิ่มไปอีก แต่ว่าอย่างวันนี้หลานผมว่ายน้ำก็พันหนึ่งนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับผม สองเลยอ่าค่าที่หนึ่งนะ พอปรับโหมด S คือเราปรับ speed ได้นะ ค่าที่สองที่เราจะปรับได้คือชดเชยแสง พูดเป็นภาษามนุษย์ก็คือให้มันสว่างขึ้นหรือให้มันมืดลง ค่าพวกนี้ไม่ต้องซีเรียส ถ่ายไปปรับไป ซึ่งปกติกล้องแต่ละยี่ห้อจะปรับไม่เหมือนกัน อย่างกล้อง Olympus ของผมเนี่ยตัวเนี้ยผมปรับให้มันเป็นปุ่มนี้ อ่า อันนี้ผมผมตั้งของผมให้เป็นปุ่มนี้นะ มันจะเป็นตัวเลขเนี้ย ปกติมันจะเป็นศูนย์ ถ้าเราถ่ายไปรู้สึก เอ๊ะ มันมืดไปว่ะ เราก็เพิ่มให้มันเป็นบวก บวกทีละนิดทีละนิดภาพมันจะสว่างขึ้นเห็นไหม ถ้ารู้สึกว่ามันสว่างไป เราก็ทำให้มันเป็นลบ อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดขี้เกียจไปปรับก็ตั้งไว้ที่ศูนย์ก็ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ตั้งประมาณนี้จริงๆ ก็ถือว่าใช้ได้ในสถานการณ์เกือบทุกสถานการณ์ละ โอเคนะ ทวนนะ ตั้งค่า S เป็นโหมด S นี่นะ ตั้ง Auto ไอ เอส โอ นะ ปรับ Speed Shutter วิ่งตั้งแต่แถวแถวห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ส่วนชดเชยแสงจะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้นะ แล้วแต่นะครับผม อ่า ประมาณนี้ อันนี้ผ่านขั้นที่หนึ่งแล้ว ไม่ยากใช่ไหม พอเราตั้งค่ากล้องเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่สองที่เราจะต้องปรับคือโหมดถ่ายรัวนะครับ การถ่ายเด็กเนี่ยเรียกว่าเน้นปริมาณเข้าว่านะ เน้นถ่ายให้ยับเลยนะครับผม สิบเอาหนึ่งนี่ก็หล่อแล้วนะครับ ในจากสถิติผมถ่ายร้านถ่ายหลานเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอาหนึ่งถ่ายรัวไปเลยนะ เพราะเด็กวิ่งเล่นบางทีเนี่ยไปกะเกณฑ์เอาจังหวะเป๊ะๆนะบอกเลยคุณไม่ได้รูปหรอก คุณกดรัวรัวรัวไปเลยนะครับผม กล้องแต่ละตัวจะมีการรัวที่ไม่เหมือนกัน อย่างกล้องของผมก็สามารถที่จะรัวได้ทั้งปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะ ยิงทีละแชะ แต่กล้องตัวนี้สามารถที่จะรัวได้แบบตัว L และตัว H นะครับ ตัว L คือการรัวแบบไม่ไม่แรงมาก มันจะประมาณนี้อ่ะให้ดู อ่า แต่ถ้าเกิดเรารัวแบบเร็ว จะประมาณนี้ โอ้ เร็วขึ้นไหม ก็แนะนำว่ารัวรัวเต็มแม็กไปเลย เอามันไปเลยนะ เมมก็ไม่ได้ มันความจุมันเยอะอยู่แล้ว สบายๆนะ ถ่ายเป็น JPEG พอนะ ไม่ต้องถ่ายเป็นลงเป็นรออะไรนะครับ ถ่าย JPEG ธรรมดานี่แหละจะได้รัวได้เยอะๆนะ แต่ทีเนี้ย การรัวนะ ไม่ใช่เรากดค้างแช่อย่างนี้นะ ไม่เอา เราให้ฝึกนิสัยถ่ายอย่างนี้ ถ่ายเป็นชุด พอ เพื่อให้เวลากล้องมันได้พักได้เขียนข้อมูลและเวลาที่เราโฟกัสเราโฟกัสเป็นชุดๆแบบนี้จะง่ายกว่า อ่า ไม่งั้นบางทีมันหลุดโฟกัสมันหลุดโฟกัสยาว เพราะว่าโหมดโฟกัสที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับผมจะเป็นโหมดที่เรียกว่า Single Focus ตัวนี้ หรือ เอ เอฟ เอส หรือ เอส เอ เอฟ อะไรก็ตามมันแล้วแต่ยี่ห้อนะไม่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรหลักๆ มันจะต้องมีตัว S คือ Single เอ เอฟ โดยปกติอะถ้าหลักการถ่ายรูปจริงๆ การถ่ายสิ่งอะไรก็ตามนะครับ ที่เราถ่ายเคลื่อนไหวอะเขาจะใช้เป็น ซี เอ เอฟ อ่า ซี เอ เอฟ คือให้มันแบบโฟกัสตลอดเวลา หรืออาจจะเป็น tracking continue แบบ tracking ให้ตามติดวัตถุเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยที่ผมให้ให้เป็น เอส เอ เอฟ ด้วยเหตุผลที่ว่ากล้องบางคนเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนัก อย่างเช่นเนี่ยกล้องตัวนี้ อี พี แอล แปด อะกล้องที่ราคาไม่แพงแค่ระดับแค่สักหมื่นสองหมื่นเนี่ย ระบบ tracking หรือระบบ continuous เนี่ยเวลาที่ไปถ่ายเด็กจริงๆเนี่ยถือว่าโหดนะ มันส่วนใหญ่แล้วจะทำงานไม่ค่อยทัน แล้วจะหลุดโฟกัสเอาซะดื้อๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็น เอส เอ เอฟ คือให้มันล็อกโฟกัส เรากดครึ่งหนึ่งมันจะดังติ๊ดๆ จริงๆ มันต้องมีเสียงติ๊ดๆนะ แต่ตัวนี้ปิดไว้ กดครึ่งหนึ่งปิ๊บปิ๊บแล้วเรากด เป็นชุดงี้ เป็นชุดทีละ สี่ห้า ภาพ งี้ไปเรื่อยๆ อ่า มันก็จะชุดไหนมันหลุดโฟกัสมันก็หลุดหมด ชุดไหนมันเข้ามันก็เข้าหมดนะครับผมอย่างเงี้ยดีกว่า บางที continue กับกล้องที่มันไม่ได้ดีมากกับเลนส์ที่ไม่ได้โฟกัสไวมากเนี่ย มันจะพานหลุดเอาดื้อๆนะครับ ทีนี้มาถึงระบบโฟกัสอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ปรับตั้งนะ ไม่ยากนะ ใกล้เสร็จแล้วนะ คือ Face Detection แนะนำให้ปิดไปเลยนะครับผม ข้อดีของ Face Detection คือมันจะโฟกัสเข้าหน้า บางทีมี Eye Detect ด้วยนะ เข้าตาของเด็กเออ มันก็ทำงานค่อนข้างง่ายนะครับ แต่เวลาที่เด็กวิ่งเล่นอ่ะ ไอโหมดเนี้ยถ้ากล้องคุณมันไม่ดีมากอย่างกล้องตัวเนี้ย ไอโหมดพวก Face Detection หรือ Eye Detection พวกเนี้ยจะทำให้มันโฟกัสได้ช้ามาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นวืดไปหมด โฟกัสไม่เข้าสักทีเพราะเด็กเนี่ยบทจะเข้าจะเข้าวิ่งเล่นวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแนะนำให้ปิดไปเลยนะครับ และจุดโฟกัสที่ผมจะใช้อ่ะจะเป็นเป็นกลุ่มจุดกลางแบบนี้จะง่ายใช้ง่าย คือบางคนอาจจะใช้แบบนี้ อ่ะเป็นจุด เป็นจุดในข้อเสียคือมันมันแม่นจริง แต่ว่าบางทีเนี่ยมันหลุดแล้วมันหลุดเลย แบบเด็กวิ่งเล่นแล้วแบบเราเล็งไม่ทันนะครับ แนะนำเป็นกลุ่มแบบนี้ง่าย ถ้าเต็มจอแบบนี้บางทีมันไปโฟกัสอะไรที่เราไม่ต้องการโฟกัสเด็กข้างหลังที่ไม่ใช่คนเราหรือไปโฟกัสด้านหน้าที่ไม่เกี่ยวกับลูกเราเงี้ย แนะนำให้เป็นจุดโฟกัสกลุ่มกลางกล้องทุกตัวต้องมีนะครับ ประมาณนี้โอเค แค่นี้เองการตั้งค่าง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรเลยแค่นี้คุณก็พร้อมที่จะไปลุยไปถ่ายแล้วนะครับผมทีนี้ก่อนที่จะไปถ่าย ก็ต้องมาซื้อเลนส์กันก่อนเนาะช้อปปิ้งกันก่อนช่องผมนี่ มันต้องยังไงต้องเสียเงินนะเข้ามาดูแล้วเนี่ย ก็แนะนำนะครับผมว่าซื้อเลนส์ fix เลนส์ fix คือเลนส์ที่ซูมไม่ได้ หรือซูมเท้านั่นเองพูดง่ายๆว่าต้องขยับเข้าขยับออกเพื่อจัดเฟรม ทีเนี้ยจะซื้อตัวไหนดีล่ะอ่าตามงบประมาณแต่ละคนมาไล่กันเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะแนะนำเลนส์ที่เหมาะสมกับการถ่ายลูกถ่ายหลาน สาม ระยะด้วยกัน เลนส์นะครับ ปกติเวลาที่เราพูดว่าเอ้ยเทียบเท่าเทียบเท่าเนี่ยเพื่อให้มันแต่ละยี่ห้อที่เซ็นเซอร์ไม่เท่ากันนะพูดง่ายๆไม่ว่าคุณจะใช้ Sony Olympus Fuji Panasonic อะไรก็ตาม เราจะพูดเทียบเลนส์นั้นเทียบกับระบบกล้อง full frame มันจะง่ายแล้วมันจะเข้าใจตรงกันว่าอ้อมุมรับภาพความแคบความกว้างของเลนส์เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับผมซึ่งระยะแรกที่จะแนะนำคือเทียบเท่ากับ full frame ที่ ห้าสิบ มิล อธิบายไม่เข้าใจก็คือถ้าอย่างเป็น คนใช้ฟูจิหรือใช้โซนี่พวกตระกูล A Alpha ทั้งหลายนะครับ ก็จะเป็นเลนส์ช่วงประมาณ สามสิบ สามสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีค่า f ให้เลือก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ อ่ะเลนส์ fix ส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาจะต้องเป็นค่า f ประมาณนี้นะ หนึ่งจุดกว่าๆอะไรประมาณนี้แหละยิ่งตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งราคาสูงนะครับ แต่ก็จะยิ่งไวแสงขึ้น อย่างวันนี้ผมใช้ตัวของ Olympus หรือ Panasonic เนี่ย ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ถูกหน่อยเนาะ ขึ้นมาก็เป็น ยี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม แล้ววันนี้ที่ผมจะใช้จริงๆก็จะเป็น Sigma สามสิบมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ คือมันไม่ใช่ ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ แต่ถือว่าใกล้เคียงกันมาก ใช้แทนกันได้เหมือนกัน ตัวนี้จริงๆมันเทียบกับ full frame ที่ หกสิบ มิล แต่ถือว่าโอเค ก้อมก้อมแกล้มได้ถือว่ามุมใกล้เคียงกันนะครับผม เลนส์ช่วงนี้เลนส์ช่วงนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าราคามันจะไม่แรงมาก มันจะใช้งานง่าย แล้วก็ระยะทำการเหมือนในรูปเนี่ยที่ผมให้ดูในคลิปวิดีโอเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ต้องถอยไกลมากนะครับผม มีระยะทำการที่ค่อนข้างที่จะใกล้ ข้อดีก็คือว่าคนที่ไม่เคยใช้เลนส์ fix เนี่ยจะใช้เลนส์พวกนี้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าเอ้ยมันไม่ต้องถอยไกลมาก เขาก็กะค่อนข้างง่าย การยืดหรือหดแขนในการสุดแขนอะเลนส์เลนส์ระยะเนี้ย แค่เราถ่ายกล้องสมมุติติดกล้องไว้เนาะ การยืดแขนหรือสุดแขนพวกนี้แค่นี้ก็สามารถที่จะจัดเฟรมได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะครับผม มันค่อนข้างง่าย แต่ข้อเสียของมันจะมีทั้งหมดสองข้อ ก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือว่ามันจะเก็บฉากหลังค่อนข้างกว้าง อืม มันจะเก็บฉากหลังกว้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูภาพทีเดียวนะครับ พอฉากหลังกว้างเนี่ย อ่า บางทีเนี่ย เวลาลองนึกสภาพว่าเราลูกหรือหลานไปเที่ยวแล้วคนมันเยอะๆมีเด็กคนอื่นเยอะๆเนี่ย บางทีเราไม่ต้องการให้มันรกๆอยู่ในรูปนะครับ อ่า พวกนี้เลนส์พวกนี้มันจะเก็บมาค่อนข้างเยอะ จะเก็บฉากหลังค่อนข้างเยอะนะ เป็นข้อเสียนะครับ สองก็คือมันจะหลุดโฟกัสค่อนข้างง่ายเลนส์ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าการที่ อ่า เหมือนกับเด็กขยับเพียงเล็กน้อยอ่ะ วิ่งเล่นระยะใกล้ๆเนี่ย มันจะหลุดโฟกัสเลยนะครับผม มันจะไม่เหมือนเลนส์ระยะยาวๆที่เด็กขยับไปขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยบางทียังไม่หลุดโฟกัสนะ เลนส์พวกนี้จะหลุดโฟกัสง่ายนิดนึง เพราะมันต้องเข้าไปใกล้ตัวแบบพอสมควร จริงๆถามว่าจะมีอีกข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเลนส์ช่วงนี้ด้วยความที่เราเข้าไปใกล้นี่แหละ มันทำให้บางทีเนี่ยเด็กไม่เป็นธรรมชาติลูกหลานเราก็จะเกรงเนาะ เป็นบางทีเราไม่ใช่พ่อแม่ด้วยซ้ำเราเป็นแบบอาจจะเป็นแค่ลุงป้าอะไรเงี้ย เด็กก็จะเกรงแล้วไม่เป็นธรรมชาติทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในการเล่นหลายๆครั้งวิ่งเล่นหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้มาก เช่นว่าเอาลูกเข้าไปเล่นในบ้านบอลหรือว่าเข้าไปสระว่ายน้ำเนี่ยบางทีเราเอื้อมไปไม่ถึงนะครับ เลนส์ช่วงนี้ก็จะเสียเปรียบนะ เดี๋ยวภาพให้ดูทีเดียวตอนท้ายนะ จะได้ค่อยๆอธิบายทีละอันนะครับผม ทีนี้เลนส์อีกช่วงหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นช่วงเมื่อเทียบกับ full frame คือ แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม เลนส์ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณใช้กล้องอย่าง Sony Alpha ก็ อาจจะประมาณสักเลนส์ห้าสิบ มิลก็จะมี ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ให้ใช้ หรือพีเพิ่งออกมาใหม่ก็เป็น Sigma ห้าสิบหก มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ออกมาสองเมาส์ต้องดูดีๆเวลาซื้อนะครับ ให้ให้ซื้อเมาส์ของ Sony นะ ถ้าเป็นของ Fuji คุณก็อาจจะซื้อเลนส์อย่าง ห้าสิบหก มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง ตัวนั้นก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ ถ้างบน้อยก็อาจจะเป็น ห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ สอง อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดคุณใช้อย่าง Canon อ่า อี เอส เอ็ม เอ็ม ห้าสิบ หรืออะไรก็ตาม คุณก็อาจจะต้องต่อผ่านอะแดปเตอร์เอาเลนส์ อี เอฟ ห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม ตัวนั้นก็ประมาณสัก สามพัน กว่าบาท อะไรประมาณนี้มาใช้นะครับผมสำหรับตัว Panasonic หรืออ่า Olympus เนี่ยก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะสำหรับเลนส์ช่วงนี้มีถูกๆตั้งแต่ Olympus สี่สิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด Panasonic สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เลนส์ที่ผมจะใช้ demo ในวันนี้ก็จะเป็น สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้อาจจะแพงนิดนึง ถ้าใครมีงบก็ก็สามารถที่จะมาเอื้อมมาตัวนี้ได้ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะไวแสงขึ้นอีก เพราะนั้นการถ่ายที่น้อย การทำละลายฉากหลัง การหยุดการเคลื่อนไหว มันจะทำได้ค่อนข้างง่าย และเลนส์ตัวนี้แม้จะเป็น เอฟ หนึ่งจุดสอง แต่โฟกัสได้รวดเร็วมากๆนะครับ แม่นยำนะ ให้ skin tone อะไรที่ยอดเยี่ยมนะ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวทีหลังสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเลนส์เมื่อคูณแล้วได้ประมาณช่วง แปดสิบห้ามิลลิเมตร ระยะทำการมันจะประมาณในคลิปนี้เลยนะครับ คือจะถอยออกมากว่า ห้าสิบ มิลพอสมควรนะ เอื้อมไปได้พอสมควร เด็กอะไรเขาจะเป็นธรรมชาติกับเขามากขึ้น จริงๆเลนส์ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ใช้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันเป็นเลนส์ที่เป็น classic portrait เลย ทำหน้าชัดหลังเบลอถ่ายคนถ่ายอะไรทั่วไปค่อนข้างดี เพราะนั้นการที่จะเบิกมาซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับ ค่อนข้างง่าย เพราะว่าถ่ายเมียก็สวย ถ่ายมาบ่นๆนะซื้อมาบ่นๆนะถ่ายเมียไปช็อตเดียวปั้งนะเมีย ถ่ายออกมาหน้าเนียนหลังละลายสวยแกก็ไม่บ่นแล้วนะครับผมเพราะนั้นเลนส์ตัวนี้แนะนำมาอาจจะเป็นเลนส์ตัวแรกที่เบิกก็ได้นะครับผมเลนส์ตัวนี้ข้อดีก็อย่างที่บอกมันระยะทำการพอประมาณถือว่าโอเคละสามารถที่จะถ่ายอะไรได้ทุกอย่างโอเค แต่ข้อเสียของมันก็คือบางครั้งอ่ะมันก็เอื้อมไม่ถึงเหมือนกันนะกับหลายๆกรณีที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ตัวแบบได้ได้ขนาดนั้นนะบางทีมันก็สั้นไปสักนิดหนึ่งนะครับทำให้ผมก็แนะนำเลนส์อีกช่วงนึง ตัวนี้ถ้าเทียบกับทางยางโฟกัสบน full frame แล้วจะเป็นร้อยกว่าละอาจจะเป็นร้อยสามห้าร้อยห้าสิบอะไรแล้วแต่ช่วงนะครับ ข้อเสียของเลนส์ช่วงนี้ก็คือว่ามันอาจจะแพงกว่าเลนส์เพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับ เลนส์ที่ผมจะ demo ในวันนี้สำหรับคนใช้ Panasonic และ Olympus ก็แนะนำเลนส์ตัวนี้เลยนะ ในระบบ Micro Four Thirds Olympus เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ผมเคยทำรีวิวแบบ full review เต็มที่ไว้แล้วนะครับ ลองกลับไปดูได้นะครับ ตัวนี้คูณได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ระยะทำการมันจะไกลขึ้นพอสมควรเหมือนในคลิปที่ให้ดูนี่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้อย่าง โซนี่อะไรแบบนี้ก็อาจจะเริ่มยากแล้ว อาจจะต้องไปเอาเลนส์ แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ อี แปดสิบห้ามิลลิเมตรมาใส่แทน หรือถ้าเป็นของ Fuji น่าจะเป็น เก้าสิบ มิลละมั้งไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีเลนส์ช่วงที่ไปทับพอดีไหมน่าจะเป็น เก้าสิบ มิลละที่ดูใกล้เคียงสุดนะครับ ส่วนถ้าคุณใช้ อี โอ เอส เอ็ม อ่าอย่าง เอ็ม ห้าสิบ อะไรพวกนี้คุณอาจจะต้องไปเอาเลนส์ อี เอฟ แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาต่อผ่านอะแดปเตอร์ใช้นะครับ ก็จะคูณออกมาได้แถวๆสัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงนะ บวกลบนิดหน่อยไม่ได้มีผลมากประมาณนี้แหละ เลนส์ช่วงนี้นะครับ ข้อดีก็ของมันก็อย่างที่เห็นในคลิปก็คือว่าระยะทำการของมันค่อนข้างที่จะไกล คราวนี้พอมันไกลเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากนะ มันไกลกำลังดีนะครับ สี่ห้า เมตรอะไรเงี้ย มันจะเอื้อมไปค่อนข้างมากแล้วแล้วภาพของมันอ่ะจะเน้นตัวแบบเลย เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูตอนท้ายนะ ฉากหลังต่างๆที่รกอะไรทุกอย่างจะหายไปหมด จะเน้นแค่ลูกของเรา จะเน้นแค่หลานของเราเลยนะครับ จะเก็บห้วงอารมณ์แบบ tight shot head and shoulder ของมาค่อนข้างสวย ละลายหลังค่อนข้างดีนะครับ และเลนส์ในตระกูลนี้ในความยาวมิลลิเมตรขนาดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะออกมาให้ auto focus รวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปถ่ายกีฬาในร่มอะไรได้ค่อนข้างดีนะครับผม เลนส์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมถนัดที่สุดในการที่จะถ่ายเด็กและค่อนข้างชอบ เพราะว่าเด็กนี่เขาจะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่รู้สึกว่าถูกแอบถ่ายอยู่เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็แนะนำสำหรับเลนส์สามช่วง ซึ่งผมตอบไม่ได้นะว่าคุณจะเอาเลนส์ช่วงไหนดี เพราะถ้าผมตอบจริงๆ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ควรจะมีทั้งสามช่วง เพราะมันมันมันเทียบกันไม่ได้ แต่ถ้าซื้อได้ตัวเดียวก็แนะนำช่วงที่คูณได้ แปดสิบห้า แล้วกัน เพราะว่านอกจากถ่ายลูกได้แล้วยังมันยังถ่ายเมียถ่ายหมาถ่ายแมวได้ถ่ายได้หมดนะครับผมประมาณนี้เอาละเดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างกันเลยว่าเลนส์แต่ละช่วงถ่ายออกมาได้ประมาณไหนนะครับ เอาละครับผมเรามาดูภาพตัวอย่างที่ได้จากเลนส์ทั้งสามช่วงนะครับ ช่วงแรกที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือ เลนส์ระยะเมื่อเทียบกับ full frame ประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ อย่างที่บอกไป ในที่นี้ก็คือที่ผมใช้ก็คือ Sigma สามสิบมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะ ระยะทำการของมันก็จะใกล้สุดอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีหลายช็อตเลยละที่ผมจะต้องเรียกมองกล้องเพราะว่าหลานผมพอเข้าไปใกล้ๆสักระยะแบบแค่เมตรเมตรกว่าอะไรเงี้ยหรือไม่เกินสองเมตรเขาก็จะอายกล้องนะครับ เขาก็จะหันหน้าหนีไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ ดูทางซ้ายบนได้นะ ก็จะมีข้อมูลว่าผมใช้ speed เท่าไหร่ รูรับแสงเท่าไหร่ และ auto ไอ เอส โอ มันปล่อยเท่าไหร่ สำหรับคนที่พอจะมีความรู้เรื่องการถ่ายภาพบ้างนะครับ ในช่วงแรกอะผมปล่อย speed ที่ แปดร้อย หรือว่าจริงๆทางเทคนิคก็คือ หนึ่งทับแปดร้อย ละ แต่เรียกว่าแค่ แปดร้อย แล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตอนแรกก็ปล่อย speed ประมาณ แปดร้อย ก็สามารถที่จะหยุดความเคลื่อนไหวอะไรได้ทุกอย่างอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะ จะเก็บฉากหลังอะไรได้ค่อนข้างกว้างน้ำเนื้อมก็นิ่งค่อนข้างที่จะสนิทแล้วนะครับ สถิติในการถ่ายภาพของผมในวันนี้ก็คือถ่ายไปประมาณสัก สามร้อย กว่าช็อตนะครับ ใช้จริงได้ประมาณสัก สิบเก้า ช็อตจากทั้ง สาม เลนส์นะครับผมก็อย่างที่บอกถ่ายกดรัวยิกๆไปเลยนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับผมเอาปริมาณเขาว่ามันต้องมีดีสักรูปนึงนะ อย่างรูปที่สองที่สามก็ยังใช้ speed หนึ่งทับแปดร้อยเหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะดัน ไอ เอส โอ ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าที่วันนี้ผมถ่ายค่อนข้างโหดนะครับ เป็นสระว่ายน้ำ indoor ที่แสงถือว่าไม่ได้เยอะมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะมืดๆด้วยซ้ำ ก็กล้องก็จะดัน ไอ เอส โอ ไปสูงพอสมควร แม้ว่ากล้องจะเป็นแค่ Micro Four Thirds นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเพียงพอแล้วล่ะ การที่เราจะเก็บ อ่า เรียกว่าอะไร moment ความทรงจำดีๆนะครับ ไอ เอส โอ ไม่ต้องไปสนใจสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่อง noise นะ ผมพูดจริงๆ noise จะ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย สี่พัน อะไรเงี้ย ปล่อยมันไปเถอะนะครับ มันอะไรมันก็ไม่สำคัญเท่า moment ความเป็นธรรมชาติของตัวแบบหรือว่าลูกหลานเรานะครับ รูปแค่นี้มันก็อยู่ในความทรงจำของเราแล้วล่ะ อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับ สามสิบมิลลิเมตรก็ จะให้มุมที่ค่อนข้างกว้างนิดนึง ฉากหลงฉากหลังเนี่ย ก็จะเห็นว่าอยู่ในฉากเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครซื้อเลนส์อย่าง Olympus หรือ Panasonic ยี่สิบห้ามิลลิเมตรก็จะได้มุมที่กว้างกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับผม ก็ถือว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ก็ลองให้ดูดูมุมว่าประมาณนี้ เทคนิคการถ่ายเด็กนะครับ พยายามที่จะย่อลงถ่ายระดับสายตาเดียวกับเด็กให้เหมือนว่าเราเป็นเด็กอีกคนนึงมองเด็กด้วยกันนะครับ เด็กเขาตัวนิดเดียวเราก็ต้องย่อลงเพื่อที่จะถ่ายไปตรงๆเลียดน้ำไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเรายืนถ่ายกดแบบมุมผู้ใหญ่อะรูปภาพบางทีมันจะไม่ได้สวยมากนะครับผม มันจะดูแบบตันๆ แน่นๆ ไม่สวยงามนะ เพราะฉะนั้นการที่เรานั่งลงสักนิดนึงและการย่อถ่ายเพื่อทิ้งฉากหลังให้ไกลๆอะรูปมันจะดู professional look มากขึ้นนะครับ อ่าเนี่ยจะต้องมีการเรียกถ่ายพอสมควรนะครับใกล้ๆนะแล้วก็ถ่ายค่อนข้างเยอะนะกว่าจะได้อย่างที่บอกว่าเลนส์ช่วงนี้มันจะหลุดโฟกัสง่ายนิดนึงนะครับและในหลายๆสถานการณ์ผมว่าระยะทำการขนาดนี้ถือว่าสั้นไปมันไม่น่าจะเอื้อมถึงนะครับเช่นว่าพาลูกไปเที่ยวสวนสยามอะไรงี้ก็ลำบากแล้วนะสำหรับพ่อแม่ที่อยู่บนฝั่งนะครับผมก็ลองให้ดูภาพหลังๆผมปรับ speed มาเป็นหนึ่งทับพันแล้วนะ speed พันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าหลานเริ่มคึกเริ่มเอาไม่อยู่นะครับผม เพิ่ม speed นิดนึงอ่ะรูปเซตนี้จะเป็นเลนส์อีกช่วงหนึ่งละก็คือ ผมใช้ Leica สี่สิบสองมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือเลนส์ที่เทียบกับ full frame ที่ แปดสิบห้า มิลใครใช้อย่าง Olympus สี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็ถือว่าโอเคนะครับใครใช้ Sony ใช้ Fuji ก็เทียบเท่ากับเลนส์ประมาณสัก ห้าสิบ มิล ห้าสิบหก มิลอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้ฉากหลังที่ compress ขึ้นแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็จะละลายฉากหลังได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเน้นตัวแบบมากขึ้นนะครับเพราะว่าเลนส์ช่วงนี้เป็นเลนส์ระยะยอดนิยมของช่างภาพเลยนะโดยเฉพาะช่างภาพ wedding นะครับ เป็นเลนส์ตัวหลักที่ช่างภาพส่วนใหญ่เลือกใช้ในการ candid อารมณ์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะระยะทำการของมันค่อนข้างที่กำลังดีนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่แนะนำนะครับใครที่ยังไม่รู้จะซื้อเลนส์ตัวไหนดีและมีงบเมียให้ซื้อตัวเดียวก็ซื้อเลนส์ระยะประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างที่ได้จากเลนส์ตัวสุดท้ายก็คือเทียบกับทางยาวโฟกัสบนระบบของ full frame นะประมาณร้อยกว่ามิลลิเมตรขึ้นไปนะครับเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเลนส์เดี่ยวไวแสงระยะ telephoto แล้วนะครับในกรณีนี้ผมก็ใช้ตัว Olympus เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ในการถ่ายนะครับสังเกตว่า ฉากหลังของมันเนี่ยจะละลายแน่นสวยงามนะครับจะหายไปหมดเลยไม่รู้เลยว่าว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแบบไหนก็คือเป็นเลนส์ที่เหมาะสมในการที่เราจะเน้นตัวแบบเน้นอารมณ์ของเด็กเลยนะครับผมเอาแบบเดี่ยวๆแหละว่าพูดง่ายๆไม่ต้องมีฉากหลงฉากหลังมาแย่งความสนใจนะครับผมซึ่งอันเป็นเลนส์ที่ผมชอบที่สุดนะในสามตัวต้องพูดตรงๆว่าเวลาที่ผมถ่ายหลานไปไหนมาไหนนะผมจะพกเลนส์ช่วงนี้ไว้เลยเพราะว่าเขาจะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาอยากมองกล้องเขามองเองเขาจะหันมามองยิ้มให้เราเองแต่ส่วนใหญ่ก็คือเรา candid ไปเขาจะเป็นตัวตนของเขาเลยมันจะเห็นห้วงอารมณ์ที่แท้จริงแท้จริงของเขาเลยนะว่า มันมันจะให้ช่วงเลนส์ให้ความเป็นธรรมชาติที่เลนส์ช่วงอื่นที่สั้นกว่านี้ให้ไม่ได้นะครับ เนี่ยแต่ว่ามันจะมีข้อเสียนะว่าถ้าตัวแบบกระโดดเข้ามาอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าให้ตั้งค่าโฟกัสเป็น เอ เอฟ เอส นะบางทีพอเขากระโดดเข้ามาหรือวิ่งเข้าใส่กล้องเนี่ยมันจะหลุดโฟกัสอย่างเช่นรูปนี้แต่รูปนี้ถือว่าอารมณ์มันได้แม้จะหลุดโฟกัสเล็กน้อยที่ดวงตาที่ใบหน้าแต่ผมก็ยังถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าคอนเทนต์โดยรวมอะใช้ได้เลยทีเดียวก็ต้องทำใจถ้าเกิดใครมีกล้องที่คุณภาพดีกว่านี้ก็อาจจะลองปรับมาเป็น Continuous เอ เอฟ หรือ ซี เอ เอฟ อะนะในโหมดโฟกัสก็ลองทดลองว่า การโฟกัสแบบไหนที่เหมาะกับเรามากกว่ากันนะครับผม อ่านี่รูปสุดท้ายละประมาณนี้ ก็หวังว่าจะตอบตัวเองได้มากขึ้นว่า เอ๊ะ ฉันควรจะซื้อเลนส์ช่วงไหนมาเพิ่มเติมในการที่ถ่ายลูกถ่ายหลานของฉันให้สวยๆนะครับ ผมคงตอบแทนไม่ได้ แต่ผมอยากจะแนะนำสำหรับ คือผมเคยให้คำปรึกษาพ่อแม่หลายคนที่อยากจะซื้อเลนส์ไปถ่ายรูป แต่เขารู้สึกว่า คือเขามีกำลังที่จะจ่ายแหละ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะจ่ายให้กับกล้องเลนส์จำนวนแบบเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย ผมอยากจะบอกว่า moment ของเด็กมันผ่านไปเร็วมากนะ หลานผมไม่เจอกันแค่บางทีสองอาทิตย์กลับมาอีกทีเหมือนเป็นคนละคนแล้วอะโตขึ้นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า การที่เราซื้อเลนส์ดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับ มาเก็บ moment ให้ได้ภาพที่คมชัดของลูกของหลานเราน่ะ วันหนึ่งผ่านไปอะรูปนั้นมันจะมีคุณค่ามาก แทบจะเรียกว่า คุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายเพื่อซื้อเลนส์ดีๆ ในการที่จะ capture เวลานั้นเอาไว้เป็นความทรงจำของคุณตลอดไปนะครับผม เอาล่ะ วันนี้ประมาณนี้แค่นี้ ขอให้ทุกท่าน ถ่ายรูปอย่างมีความสุขเช่นเคยครับ วันนี้สวัสดีครับ